Zombie Apocalypse.
สวัสดี 11,000 13,000 ค่ะ ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมาก สวัสดี 127,000 คนนะคะลูกค้า มาทุกคน หนูพร้อมแล้ว ดูต่อนะคะ ทุกคนหนูลืมนะคะ หนูลืมอ่ะ สวัสดี 145,000 คนดูนะคะ ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดี 145,000 คนดูค่ะ ลูกค้า 146,000 สวัสดี 174,000 คนค่ะลูกค้าขาบอกเลยนะคะงวดนี้นะคะ ปู่ขาขอความเมตตานะคะ ปู่ขอให้รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ขอให้รัฐบาลไทยงวดนี้มาเลขธูปปู่นะคะ หรือมาเลขที่หนูให้ก็ได้นะคะ ปู่ขาถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยมาเลขธูปปู่หรือเลขที่หนูให้นะคะ หนูจะแก้บนโดยการที่จะนำเงิน 500,000 บาทนะคะ ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะ และส่วนที่2นะคะ หนูจะนำเงิน1 ล้านบาทไปซื้อของนะคะ แล้วก็นำมาแจกให้กับคนที่อยู่คนที่มาเที่ยวที่หน้าองค์ปู่อีก 500,000 บาท ส่วนอีก 500,000 บาทหนึ่งจะทำแจกให้กับคนที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ หนูจะ หนูจะชวนครูลิต้าเชิญครูลิต้านะคะ ให้ครูลิต้ามารำถวายปู่นะคะ ขอความเมตตาปู่นะคะ ขอให้ลูกเพจหนูนะคะ ถูกหวยขอให้สมาชิกขอให้กลุ่ม VIP แตกแตนเลยค่ะ ปู่ขาขอให้สมาชิกในกลุ่ม VIP ขอให้ลูกเพจขอให้คนที่เขาติดตามนะคะ ให้เขามีโชคให้เขาถูกหวยกับเรานะคะ ปู่ขาหนูไม่รับเงินทำบุญไม่รับเงินสิ่งใดสักบาทเดียวจากคนที่ถูกเลขเลยหากใครถูกงวดนี้หนูขออย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าคนถูกหวยงวดนี้หนูขออย่างเดียว ขอตู้ปันสุขค่ะ แล้วติดป้ายว่าบุญนี้บารมีปู่ถูกมากทำมาก ถูกน้อยทำน้อย ถูก500ทำ10 บาท ถูก500ไอถูก1,000ทำ100ตามกำลังเลยนะคะ แม่ขาคือหนูขอนะคะ ขอแบบว่าอยากเห็นตู้บุญนี้บารมีปู่นะคะ ใครไม่มีลูกค้าขาอย่าลืมนะ ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงกลัวหาที่เล่นไม่ได้ ลูกค้าจิ้มที่ปักหมุดได้เลย ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงกลัวหาที่เล่นไม่ได้ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ 888 วินลอตโต้การันตีความปังค่ะลูกค้า 888 วินลอตโต้การันตีความปังค่ะลูกค้าขาบอกเลยว่าหลังจากถือเลขหานาทีเงินเข่าค่ะ หลังจากถือเลขนะคะ5 นาทีหาว่าสัน5 นาทีเงินเข้าเลยค่ะ หลังจากถูกหวย 5 นาทีเงินเข้าแม่ขาบอกเลยว่าปังจริง ปังปุริเย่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 มากเลยค่ะแม่ สาธุพ่อแม่พี่น้องก็ให้ถือเลขน้ำกันด้วยค่ะ เห็นแล้วเนาะ เลขอีหยังเห็นแล้วเนาะ